ทำหนังสือรับรองเงินเดือนให้พนักงานที่ลาออกไปแล้ว ต้องขอความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลหรือเปล่าครับ โจทย์มันมีอยู่ว่า เมื่อพนักงานลาออก หรือพ้นสภาพไปไม่ว่าจะด้วยการเลิกจ้างเพราะทำผิด หรือเพราะเกษียณอายุก็ตามนะฮะ ทาง HR เนี่ยต้องทำหนังสือรับรองการผ่านงาน หรือหนังสือรับรองการทำงานให้กับพนักงานเป็นรายบุคคลไปเลย แล้วหนังสือรับรองการผ่านงานที่ทำให้กับพนักงานที่พ้นสภาพไปเนี่ย มันมีคำถามอยู่ว่าจะต้องขอความยินยอมหรือขอ consent จากการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานหรือเปล่า ถ้าหากจะไม่ต้องขอความยินยอมการใช้ข้อมูลเนี่ยจะอ้างฐานประมวลผลข้อมูลฐานใดในต่อไปนี้ครับ ฐานความยินยอม ฐานสัญญา ฐานประโยชน์สำคัญต่อชีวิต ฐานภารกิจสาธารณะหรืออำนาจรัฐ ฐานประโยชน์อันชอบธรรมด้วยกฎหมาย ฐานการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย หรือฐานจดหมายเหตุวิจัยและสถิติครับ ทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ฐานประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีอยู่ 7 ฐาน เอาล่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ขอความยินยอมนะ จะใช้ฐานอะไรสำหรับการจัดการกับข้อมูลส่วนบุคคลเมื่อจะต้องออกหนังสือรับรองการผ่านงานให้กับพนักงานครับ ตัดฐานยินยอมออกนะ ฐานสัญญาครับ ฐานประโยชน์สำคัญต่อชีวิต ฐานภารกิจสาธารณะ ฐานประโยชน์อันชอบธรรมด้วยกฎหมาย ฐานการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย หรือฐานจดหมายเหตุวิจัยหรือสถิติครับ ขอทบทวนเรื่องฐานประมวลผลข้อมูลสักหน่อยหนึ่งนะครับว่า คือตามหลักการพื้นฐานของกฎหมาย PDPA หรือกฎหมายคุ้มครองส่วนบุคคลแล้วเนี่ย บุคคลธรรมดา หรือว่านิติบุคคลก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย จะต้องทำการเก็บรวบรวมใช้และเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลของ Data Subject หรือของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล โดยต้องได้รับความยินยอมครับ เน้นว่าโดยต้องได้รับความยินยอม แต่ความยินยอมเนี่ยมันขอยาก แต่มันเพิกถอนง่ายเนาะในหลักการน่ะ เว้นแต่ว่าจะไม่ต้องขอความยินยอมก็ได้ หากกฎหมายให้อำนาจไว้ คือมีฐานอ้างอิงอันชอบธรรมตามกฎหมายเพื่อสนับสนุนการที่ไม่ต้องขอความยินยอม การใช้ข้อมูลส่วนบุคคล การจัดเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก็ได้ครับ หรือกล่าวได้ง่าย ๆว่า การอ้างฐานประมวลผลข้อมูลอย่างที่ว่าเนี่ยทำให้องค์กรไม่ต้องขอ consent ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองนะฮะ และก่อนที่จะเรียนรู้กันต่อไปเนี่ย ขอทบทวนกฎหมายแรงงานสักนิดหนึ่งนะครับว่า นายจ้างมีหน้าที่ตามกฎหมาย ที่จะต้องออกหนังสือรับรองการผ่านงานให้กับลูกจ้าง กฎหมายที่ว่าเนี่ยคือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 585 และกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา 14 ก็บอกไว้เช่นเดียวกันนะฮะ โดยไอ้ตัวหนังสือรับรองการผ่านงานเนี่ยมันจะต้องระบุว่า ลูกจ้างทำงานมานานเท่าไรเข้าทำงานและสิ้นสุดการทำงานวันใด งานที่ทำมีลักษณะอย่างไรซึ่งก็ดูตาม job description หรือดูตาม JD ก็ได้ ถ้า JD ไม่ครบก็อาจจะสอบถามกับ ทางหัวหน้างานและผู้จัดการเขาสักนิดหนึ่งว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาในตำแหน่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ จะต้องออกหนังสือ รับรองการผ่านงานเนี่ย ในวันที่สัญญาจ้างสิ้นสุดลงคือลูกจ้างออกงานวันไหนก็ต้องออกหนังสือรับรองทันทีนะฮะ แม้ว่าลูกจ้างจะถูกเลิกจ้างก็ตามแม้ว่าลูกจ้างจะเป็นลูกจ้างที่เป็นพนักงานที่ไม่ผ่านทดลองงานก็ตามก็ต้องออกหนังสือรับรองการผ่านงานให้เช่นกันนะฮะ จะอ้างฐาน การประมวลผลข้อมูลฐานใดดีฮะ ในเมื่อนายจ้างมีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องออกหนังสือรับรองการผ่านงานให้กับลูกจ้างเนี่ย สรุปเลยก็แล้วกันนะครับว่า หากเราจะไม่ขอความยินยอมก็ได้ ซึ่งอันที่จริงก็ไม่ต้องขอความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานในการจัดทำหนังสือรับรองการผ่านงานแต่อย่างใดฮะเพราะอะไรฮะ เพราะมันเป็นหน้าที่ตามกฎหมายที่องค์กรจะต้องจัดการ องค์กรในฐานะผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยจึงสามารถอ้าง ฐานการปฏิบัติงานหรือหน้าที่ตามกฎหมาย ย่อๆเรียกเป็นภาษาอังกฤษกันแล้วกันนะครับว่า legal obligation เพื่อเป็นฐานอ้างอิงเพื่อที่จะไม่ต้องขอความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานในการทำหนังสือรับรองเงินเดือนนั่นเองนะครับ แนะนำเลยนะครับว่า องค์กรหรือผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ย ควรจะต้องอ้างอิงฐานอำนาจตามกฎหมาย ในฐานความยินยอมหรือว่า consent ให้น้อยที่สุด หลักๆในการดำเนินงานทางธุรกิจเนี่ย ควรจะต้องใช้ฐานสัญญา ฐานประโยชน์อันชอบธรรมด้วยกฎหมายหรือว่า legitimate interest นะครับ และก็ฐานการปฏิบัติ หน้าที่ตามกฎหมายหรือ legal obligation รวม3ฐานเป็นหลักนี่แหละ แต่ถ้าฐานความยินยอมเนี่ย จะใช้สำหรับการจัดการกับ sensitive data เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่ากฎหมายกำหนดไว้ว่าการ จัดเก็บรวบรวม การใช้ข้อมูลที่เป็น sensitive data เนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมโดยชัดแจ้งนะครับดังนั้นก็ ต้องเน้นการใช้ฐานความยินยอมหรือว่า consent เป็นหลัก ฐานความยินยอมเนี่ยที่บอกว่าไม่อยากแนะนำให้ไปวิเคราะห์เพื่ออ้างอิงเป็นฐานอำนาจตามกฎหมายเนี่ยก็เพราะว่า มันทำยากนะคือมันขอความยินยอมยาก แต่ว่าเพิกถอนการให้ความยินยอมเนี่ยมันง่ายนิดเดียว ฐานความยินยอมเนี่ยจึงไม่มั่นคงและไม่สะดวกกับการดำเนินงานทางธุรกิจนั่นเองครับ และจริงๆท่านก็จะเห็นว่า เวลาเราดำเนินการทางธุรกิจเนี่ยสัญญาเนี่ยก็จะเป็นฐานอ้างอิงอำนาจชอบธรรมตามกฎหมายของเราประมาณสัก 50-60% แล้วครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย วิเคราะห์ให้ดีว่า ในเรื่องต่างๆที่เราจะต้องเจอเราจะต้องทำเนี่ย มันจะต้องใช้ฐานการอ้างอิงอำนาจอันชอบธรรมตามกฎหมายฐานใดดังที่ว่าไปฮะ